สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบพิเศษมาแล้วนะสำหรับพิเศษรอบเย็นรอบนี้ เอาไปองค์ละ200 บาทนะครับนะ2องค์นะครับนะจับคู่ไปเลยพี่2องค์300นะจะเอาองค์เดียวก็ได้นะครับนะอันนี้เราจะเล่นแบบว่าเขาได้อะไรแยกให้นะครับนะกับพี่ก็ไปจับคู่เอาเองนะครับจะเอาองค์เดียวหรือจะเอา2องค์ก็ได้นะครับอันนี้ใครเข้ามาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับได้เปรียบแน่นอนพี่นะครับหน้าพระของเรา จี๊ดจ๊าดสะใจแน่นอนนะครับจี๊ดจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมกันครับพี่นะสำหรับช่องทางการต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมออยู่แล้ว วันนี้มีอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยกัน สำหรับรายการแรกนะรายการแรกครับพี่นะก็200เหมือนเดิมนะนะที่เป็นเต่านะเต่าพ่อเงินครับพี่นี่เป็นเนื้อดิน นะครับอันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินครับพี่นะซึ่งเป็นเนื้อดินนะนี่โอ้ดูท้องดิเพื่อนนะเลขหนึ่งชัดเจนเลยนะครับเนื้อดินนี้เก่าปึ๊กเก่าปักเลยว่ะนะครับถ้าองค์เดียวก็200เอาคู่ก็300นะจับคู่กันเอาครับพี่นะจับคู่นะเด้อ2เอาไป300พี่นะครับองค์เดียว200นะครับเริ่มต้น200ให้ก่อนนะครับรายการแรกเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ด้านบนแล้วกันนะวันนี้ไม่ต้องมีหมายเลขนะครับนะเล่นกันแบบสดๆไปเลย องค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับรูประฆัง โค้ดระฆังครับพี่อันนี้ออกปี49นะครับเหรียญนี้พี่นะเป็นอาจารย์แบงค์หรือเปล่านะออกปี49ครับพี่ โอ้ยเหรียญได้เดิมมากเลยเหรียญเดิมๆไปเลยพี่นับเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยจี๊ดจ๊าดสะใจมาแล้วพี่นะวัดช่องแคชัดๆนะวัดช่องแคแบบชัดๆเลยพี่สำหรับ องค์นี้ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เอา200นะ200 บาทนะครับคู่ละ300ก็จัดได้จัดไปดิพี่นะฤาษีองค์นี้สวยมากนะครับฤาษีองค์นี้สวยมากครับพี่ โอ้พี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงเนื้อฤาษี สวยจี๊ดจ๊าดสะใจ นะครับสวยจี๊ดจ๊าดสะใจครับพี่ นะครับฤาษี สำหรับฤาษีองค์นี้ โอ้โหโดดเด่นไม่ธรรมดาเลยพี่เฮ้ยนะครับแล้วทองคุณดูคราบทองดิคุณดูคราบทองสิครับ นะครับคุณดูคราบทองสิครับนะครับเอาไป200 บาทได้ไหมฤาษีเนื้อว่านนะครับฤาษีเนื้อว่านเนี่ยเอาไปสัก200 บาทได้ไหมพี่นะครับแบ่งปันกันไปนะครับแล้วก็สมเด็จนะครับนะสมเด็จก็200เหมือนกัน องค์เดียว200จับคู่300แล้วแต่พวกพี่เลยนะครับนะเอาที่พวกพี่ถนัดนะครับนะองค์นี้เป็นองค์ที่ลงรักนะครับบอกผมแล้วกันพี่นะครับเป็นพระสมเด็จองค์ที่ลงรักนะครับนะโหแห้งๆเก่าๆเลยพี่เนื้อแกร่งเหลือเกินนะแห้งๆเก่าๆเนื้อแกร่งเหลือเกินนะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ย สวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ นะต้องใช้คำนี้เลยพี่สวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ สำหรับองค์นี้นะครับนะเอาไป200 บาทนะครับนะสมเด็จครับพี่200 บาทครับพี่นะครับแล้วก็พระกุสำหรับพระกุนี้ธรรมดาที่ไหนพี่นะครับเป็นรีรานะครับสุพรรณบุรีหรือเปล่านะครับครับคล้ายครับคลาว่าจะเป็นสุพรรณบุรีนะครับนะเนื้อชินสวยมาก นะครับเนื้อชินเขาสวยมากครับพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับดูเนื้อชินตะกั่วเขาดิ อันนี้ก็เรียกว่าได้เดิมนะครับได้เดิมครับพี่เอา200นะครับ200 บาทครับพี่รีราสุพรรณบุรี200 บาทนะครับเนื้อชินแล้วก็นี่ครับยังไม่ห่างสุพรรณบุรีไปไหนใช่ไหมนะผงสุพรรณนะครับนะนี่เป็นพิมพ์คู่นะครับนะเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์คู่อ้าวเนื้อสวยนะครับนะธรรมดาที่ไหนอ่ะนะครับเนื้ออย่างสวยเนื้อดินอย่างแกร่ง นะครับเนื้ออย่างสวยเนื้อดินอย่างแกร่งเลยพี่ขอนะพี่นะครับขอ200 บาทนะครับโอ้โหราคานี้นะครับราคานี้กระชากใจเหลือเกินนะครับนี่เลยตามมาด้วยองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นนะครับนะ ขุนแผนหลวงปู่ทิม นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่ครับพี่โอ้โหเนื้อสวยจริง นะครับเนื้อสวยจริงครับพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่นะครับด้านหลังเป็นนาคปกครับพี่ฝังนาคปกไว้ นะครับฝังนาคปกครับพี่200 บาทคู่ละ300นะครับคู่ละ300ผมพยายามจะ เน้นย้ำไว้นะครับนะพยายามจะเน้นย้ำเผื่อใครที่เข้ามารับชมแล้วมารับชมตรงกลางคลิปเลยนะครับ องค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเอาไปอีก200นะครับนะไม่ยากไม่เย็นอะไรมากมายเลยพี่200 บาทเท่านั้นนะครับจัดได้จัดครับพี่จัดได้จัดครับพี่200 บาทนะครับ ต่อเนื่องครับพี่แนวนะต่อเนื่อง อันนี้จะเป็นพระเขาเรียกว่าพระหูยานนะครับนะลพบุรีสำหรับองค์นี้นะครับพระหูยานลพบุรีโอ้โหสวยจริง นะสวยจริง หูยานลพบุรี องค์นี้โดดเด่นนะครับโดดเด่นเป็นธรรมชาติครับพี่นะครับโดดเด่นเป็นธรรมชาติ หูยานลพบุรี เอา หูยานเอาเท่าไหร่เดียวพี่นะหูยานเอาเท่าไหร่เดียวพี่ สำหรับหูยานเอาไป200นะครับคู่ละ300เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันครับพี่ดูหน้าพระแต่ละองค์ที่ผมให้ดินะครับผมบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับนะไม่มีอีกแล้วพี่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้แบบแน่นๆเลยนะครับองค์นี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่มี number อยู่ด้านล่าง นะครับนะออกวัดช้างให้ครับพี่นะครับออกวัดช้างให้ต่อโค้ดเสร็จสรรพเลยนะครับองค์นี้เอาไปอีก200นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่200 บาทนะครับองค์นี้ก็สวยพี่เลี่ยมเดิมด้วยนะนะครับเลี่ยมเดิมนะเอาไป200ครับพี่คู่ละ300นะครับองค์นี้ นี่ก็เนื้อสวยนะครับนะนี่ก็เนื้อสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับนะเนื้อสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครครับพี่จับคู่ได้นะ จับคู่ได้นะพี่นะนะครับคู่ละ300นี่ดูเนื้อเนี่ย นะผมเอาพระแบบพระเดิมๆมาให้เลยพี่นะนะครับนะเนื้อสวยๆนะครับทั้งความเก่าความแห้งนะครับนะทั้งความเก่าความแห้งบอกเลยว่าครบถ้วน 200 บาทนะครับองค์เดียว200นะครับไปต่อเลยพี่พระศิวลีนะครับนะพระศิวลีครับพี่นะเนื้อผงน้ำมันองค์นี้อาจจะเป็นหลวงปู่โตหรือเปล่านะครับนะองค์นี้อาจจะเป็นหลวงปู่โตหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่หลวงปู่โตดิหลวงพ่อกวยดิพี่นะครับใช่ไหมเนื้อผงน้ำมันนะใช่ไหมเนื้อผงน้ำมันอาจจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะผงน้ำมันสวยมากด้านหลังเป็นรอยคลื่นน้ำนะครับด้านหลังเป็นรอยคลื่นน้ำเลยพี่เฮ้ยเนื้อสวยนะครับนะไม่ธรรมดาอยู่แล้วจ้ะคุณพี่จ๋านะครับองค์นี้ต้องจัดแล้วพี่200 บาทเท่านั้นนะครับนะราคานี้แหละเอาแบ่งปันให้นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับนั้นต้องใช้ว่าเท่านั้นด้วย <laughs> นะครับองค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับยอดขุนพลเนื้อดินลพบุรีครับพี่ นะครับสำหรับยอดขุนพลเนื้อดินนะพี่ดูธรรมชาติโดยรวมก่อนนะครับร่องรอยการกดปลายนิ้วมือนะครับนะด้านหลังสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ นะครับสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาตินี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหไง เนื้อที่บอกเลยว่าสุดๆนะครับนะเนื้อที่บอกเลยว่าสุดๆครับพี่ เอ้าจัดไปที่พี่ด้านหลังดูเนื้อเนี่ย นะครับด้านหลังพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับสำหรับองค์นี้ เฮ้ยความโดดเด่นไม่ธรรมดานะพี่นะครับความโดดเด่นไม่ธรรมดานะดูดิ ร่องรอยลายนิ้วมือเห็นไหมอันนี้พระสวยนะครับนะพระสวยเลยพี่200นะครับราคาที่ผมว่าจับต้องได้เลยนะพระได้เดิมด้วยนะครับแล้วก็องค์นี้ผมไม่ได้แกะออกเลยพี่เป็นนาคปก นะครับเป็นนาคปกหล่อโบราณอันนี้สวย สวยเห็นไหมสวยและเก่าเก่าและธรรมชาติด้วยดินะครับสวยเก่าและธรรมชาติ200นะครับ200นะครับอันนี้ผมต้องเล่นไวนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าพระผมเยอะเยอะมากด้วยวันนี้จัดให้เลยคู่ละ300เนี่ยนะครับจะเป็นเอาองค์เดียวก็ได้ถ้าไม่ถูกใจนะครับนะองค์เดียวก็200ถ้าจับคู่ไป300แบ่งให้นะครับเป็นราคาแบ่ง นี่จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อแกะปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อจะใส เนื้อจะใสมีความแกร่ง นะครับเนื้อจะใสมีความแกร่ง นี่ด้านหลังเป็นรอยคลื่นนะบอกผมแล้วกันพี่สมเด็จที่ด้านหลังเป็นรอยกระดานอะนะครับเนื้อแกร่งๆอะไรประมาณนี้นะพี่นะบอกลักษณะให้ผมด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้จดหมายเลขนะครับผมไม่ได้จดหมายเลขเลยพี่เล่นกันแบบสดๆเล่นแบบเพียวๆไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้เอาไปอีก200 บาทนะครับองค์นี้พระสวยนะพระสวยอยู่ในซีนเดิมด้วย200นะครับ200อันนี้เป็นนาคปกครับพี่นะครับพระนาคปกเนื้อดินนะครับนาคปกเนื้อดินองค์นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่มีความโดดเด่นซึ่งความโดดเด่นของพระองค์นี้นะครับนะอยู่ที่ความแกร่งนะครับอยู่ที่ความแกร่งและความเก่าจะขึ้นกรุไหนนะครับจะเป็นนาดูหรือเปล่าพี่ดูธรรมชาติของพระดิจะขึ้นไขขาวนะครับนะจะขึ้นไขขาวแล้วพระนี่ได้เดิมดีจังเลยนะผมเลยชื่นชอบผมเลยชื่นชอบเอาไป200 บาทนะครับนะปกเนื้อดินนะปกองค์ใหญ่ซะด้วยนะแล้วก็เหรียญครับพี่สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นอาจจะโดนใช้โดนช้ำมาบ้างไม่เป็นไรพี่นะครับนะอาจจะโดนใช้โดนช้ำมาบ้างไม่เป็นไรนะครับเอาราคาแบบย่อมเยาสบายกระเป๋าสัก200 บาทน่าจะได้นะพี่นะ นะครับสัก200 บาทนี้ผมว่าน่าจะได้นะครับนะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมนะครับเนื้อสวยจริงนะครับเนื้อสวยจริงพี่ไม่ใช่ทั่วๆไปแน่นอนนะครับเอาไป200 บาทคู่ละ300จัดได้จัดไปครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อพจน์นะครับที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับนะรูปหล่อปั๊มอุ้ยพี่นะพระแบบนี้ไม่ต้องห่วงหรอกพี่นะไม่ต้องกลัวเก๊นะครับนะผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ยดูดิอันนี้ได้เดิมด้วยเนี่ยดูเนี่ยดูก้นเนี่ยเขาตัดเนี่ย เห็นเขาตัดปั๊มเนี่ย สวยพี่แล้วเอา200นะครับหลวงพ่อพจน์นะครับอันนี้ผมไม่รู้ที่ไหนนะครับใครเป็นก็เอาไปใครเป็นก็เอาไปพี่แล้วก็องค์นี้นะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีพี่ปิดตาจัมโบ้นะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี โอ้โหดูเนื้อนี่ นะครับดูเนื้อที่แตกเป็นเขาได้อะไรแตกเป็นชั้นชั้นเลยเนื้อสวยครับพี่อันนี้น่าจะเป็นแช่น้ำมนต์นะพี่นะหลังยันดวงนะครับหลังยันดวงองค์นี้อาจจะแช่น้ำมนต์200 บาทนี่ผมว่าสุดจะคุ้มเลยนะราคานี้นะครับนะเป็นราคาที่สุดคุ้มสุดๆเลยล่ะ200 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันกันไปพี่ แล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับพระองค์นี้นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับนะดูง่ายสบายตานะครับด้านหน้าเป็นพระชัยนะครับด้านหน้าเป็นพระชัยครับพี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์นะครับด้านที่ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะจะเป็นสมเด็จโตผมก็ไม่กล้าพูดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จริงใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราไม่รู้จริงครับพี่ดูพลิกด้านหลังมาก่อนนะครับนะร่องรอยการหล่อที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับร่องรอยการหล่อที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ทำให้แบบว่าเขาเรียกอะไร เกิดธรรมชาติและความคลาสสิกนะพี่นะมองแล้วคือแบบ มีความเก่าอ่ะนะมีความเก่าบวกกับความคลาสสิกแบบนี้เอา200ผมว่าสุดจะคุ้มนะไม่มีแล้วนะนะครับไม่มีแล้วนะตามด้วยอุปคุตครับพี่สำหรับอุปคุตองค์นี้นะครับเขาลงชาติไว้นะครับพี่นะลงชาติแดงไว้นะครับชาติแดงปิดทองนะครับลงชาติแดงปิดทองครับพี่องค์นี้ต้องทรงคุณค่าเหลือเกินนะครับองค์นี้ผมบอกเลยว่าต้องทรงคุณค่าแน่นอนนะครับนะสำหรับองค์นี้ แล้วดูเขาลงชาติไว้ดิ แล้วมีตัวยันด้านหลังเห็นไหม เนี่ยพี่ดูดิ เนื้อเก่ามากนะครับอันนี้เขาพันเชือกไว้เอาไว้สำหรับถักแขวนนะครับนะเอาไว้สำหรับถักแขวนเลยนะ200พี่คิดดูแล้วกันนะราคาแบบเรียกราคาเบาๆสบายกระเป๋านะครับราคาเบาๆสบายกระเป๋า พระสมเด็จครับพี่อีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เข่าตุ่ม สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เข่าตุ่มครับพี่ เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นะสุดคำบรรยาย เนื้อไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะครับสุดคำบรรยายจริงๆสำหรับองค์นี้นะครับพี่ดูด้านหลังนี่แม่รอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับนะมวลสารน่าจะมองเห็นนะครับมวลสารพี่ๆน่าจะมองเห็นอยู่เห็นไหมนะครับมวลสารนี่ลอยให้เห็นอย่างเด่นชัด นะครับมวลสารนี่ลอยให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยพี่สำหรับองค์นี้เอาไป200 บาทนะครับคู่ละ300นะครับนะ ผมพยายามจะเน้นย้ำให้พี่คู่ละ300นะครับตามมาด้วยองค์นี้เลยพี่อันนี้เป็นพระแผงตัดนะครับนะเจ้าของเดิมบอกว่ากำแพงเพชรครับพี่ นะครับพระแผงตัดกำแพงเพชร อันนี้ต้องใช้คำว่าสวยเก่าแบบธรรมชาตินะครับสวยเก่าแบบธรรมชาติพี่ดูเขาเก็บไปดิแต่พระมันไม่น่าเก๊อยู่แล้วพี่นะพระโซนนี้สไตล์นี้นะครับดูดิอาจจะเป็นพระแผงใหญ่ใช่ไหมพระแผงใหญ่ๆนะครับนะอันนี้ก็เหลืออยู่เสี้ยวเดียวนะครับเหลืออยู่เสี้ยวเดียวเอาไป200นะพระแผงตัดนี่พระสวยนะพระสวยได้ฟอร์มเดิมเดียวเอา200 บาท200 บาทแล้วก็เหรียญหล่อขี่แพะนะครับนะเหรียญหล่อขี่แพะขออนุญาตเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับนะภาษาชาวบ้านง่ายๆดีพี่อันนี้ตรงจริงๆเลยผมก็ไม่รู้หรอกเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนะใครเป็นเข้าไปแล้วกันผมขออนุญาตเรียกว่าเหรียญหล่อขี่แพะนะครับนะเอา200 บาทจะโดนใจองค์เดียวหรือจะจับคู่ก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋านะครับองค์นี้200 บาทนะครับแบ่งปันกันไปพี่200 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยจะเป็นเหรียญนะครับนั้นน่าจะเป็นเหรียญสาย24กว่าพี่นะครับ24กว่าพระครูธรรมกิจจาภิบาลนะครับนะเหรียญยุค24กว่านะครับ เหรียญนี้ผมยาวแค่200เลยพี่คิดดูแล้วกันนะราคาผมบอกแล้วว่าวันนี้นะครับนะโปรโมชั่นให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดถูกใจฝากกดติดตามด้วยพี่ดันคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนะไว้เป็นกำลังใจกันเอา200 บาทเท่านั้น แล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสังกระจายวัดเงินคลองเตยครับพี่นะครับนะกรุวัดเงินคลองเตยพระสวยนะพี่ พระสวยธรรมชาติเดิมอยู่แล้วพี่ดูเนี่ยด้านหลังเนี่ย นะด้านหลังก็จะเป็นแอ่งๆยุบๆหน่อยนะครับนะร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์ของเขานะครับเอา200 บาทครับพี่หรือจะจับคู่ก็ได้นะครับนะ300 บาทเท่านั้นนะครับมาเหสวนนะครับต่อเนื่องเลยแล้วกันเนื้อสวยจริง นะครับเนื้อเขาสวยได้เดิมนะครับเนื้อเขาสวยและได้เดิมครับพี่เห็นไหม มาเหสวน แหมองค์นี้ผมต้องบอกเลยว่าความเร้าใจมันอยู่ที่ความมันของเนื้อพระนะครับความเร้าใจมันอยู่ที่ความมันของเนื้อพระครับพี่ มาเหสวนแบบนี้หน้าแขวนหน้าใช้นะหน้าแขวนหน้าใช้ครับพี่สำหรับมาเหสวนนะครับนะ200 บาทนะครับกลักไม่ขีดต่อเนื่องไปเลยแล้วกันสำหรับกักไม่ขีดเนื้อว่านองค์นี้นะครับนะดูความเก่านะครับนะดูข้ามไข่ว่านนะครับที่ผุดขึ้นมาให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับนะที่ผุดขึ้นมาให้เห็นอย่างเด่นชัดครับพี่ ค่อยๆลากค่อยๆไล่ให้ดูเลย เนื้อสวยนะครับนะเนื้อสวยและความโดดเด่นที่เป็นธรรมชาตินะครับเนื้อสวยและความโดดเด่นที่เป็นธรรมชาติของเขานะครับนะผมบอกเลยว่าเร้าใจจริงๆสำหรับองค์นี้ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ มันไม่ค่อยเจอนะครับนะเนื้อว่านๆที่แบบว่าไขขึ้นสวยๆนะครับนะสวยและสภาพเดิมแบบเนี้ย เอางี้แล้วกันพี่นะเอางี้แล้วกัน200 บาทนะง่ายๆเลย200 บาทเดี๋ยวพี่หลวงพ่อปานเดี๋ยวพี่นะขี่ไก่หาง3เส้นหาง4เส้นอะไรเนี่ยนะครับนะอุดเดิมๆเลยพี่ดูอุดดิแนวนะอุดแบบล้นๆอุดแบบล้นๆเลยพี่ด้านหลังรอยปาดแบบเป็นธรรมชาตินะด้านหลังร่องรอยในการปาดแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่ๆน่าจะมองกันออกนะครับนะนี่ครับพี่นี่ครับนะร่องรอยการกดพิมพ์ร่องรอยในการปาดด้านบนอุดผงพุทธคุณนะครับนะองค์นี้อย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เม็ดขนุนครับพี่นะครับพระรีราเม็ดขนุนนี่เนื้อมันมากนะครับนะราดำในดินนะพี่นะขึ้นมาเป็นปืดเลยขึ้นมาแบบเป็นปืดเลยนะครับเนื้อแกร่งแห้งโอ้โหดู แก่งแล้วก็แห้งนะพี่นะด้านหลังครับพี่ร่องรอยเขาเรียกรอยการกดนะครับนะร่องรอยการกดลายนิ้วมือในการกดพิมพ์พระ นี่คือความโดดเด่นของพระองค์นี้นะครับนะสักราคา200 บาทนี้น่าจะได้นะพี่นะนะครับ200 บาทหรือจะคู่ละ300ก็จัดได้จัดไปจ้ะพี่จ๋านะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่เหรียญหลวงพ่อคูณของเราคมกริบ นะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่เอ้ยนะครับคมกริบ เอ้าไม่จัดได้ไงเจอเนื้อคมๆเนื้อสวยๆแบบนี้และในราคา200 บาทนี่ใครไวใครได้นะนี่เหมือนมาแจกเลยพี่เนี่ยไม่ได้มาขายแล้วมาแจกเลยดีกว่าเนี่ยดูดิ แนวนะซื้อมายังเกินเลยพี่รุ่นเนี้ยแนวซื้อมายังเกินเลย สวยพี่สวยกิ๊บเลยนะครับนะสวยกิ๊บเลยพี่ เอางี้กัน200 บาทนะครับรายการท้ายแล้วนะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับนะคู่ละ300องค์ละ200นะครับนะจัดได้จัดไปจ้ะพี่จ๋าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ